10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับบรูโน่ แฟร์นันเดส ขอต้อนรับเข้าสู่ LAG Channel ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า 10 เรื่องเกี่ยวกับบรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ยเราเคยลงมาแล้ว แต่เนื่องจากว่าคลิปเก่าเนี่ยดันโดนลบไปกับช่องเมื่อก่อน เราจึงอยากจะนำเนื้อหานี้มาทำใหม่ เพราะว่าเนื้อหามันดีมาก การเซ็นสัญญาบรูโน่ แฟร์นันเดสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการยอมรับให้เป็นหนึ่งในดีลที่ยอดเยี่ยมที่สุด ประจำฤดูกาล 2019 ถึง 2020 เขาคือหมอผีผู้มาปลุกวิญญาณปีศาจแดงอย่างแท้จริง เพื่อนๆคงได้เห็นความยอดเยี่ยมของเขาในเบื้องต้นกันไปแล้ว โดยวันนี้เราจะทำให้ทุกคนรู้จักกับขวัญใจคนใหม่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดรายนี้ให้มากขึ้นไปอีก กับ 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับบรูโน่ แฟร์นันเดส เวอร์ชันรีเมคนะครับ อันดับที่ 10 เข้าสู่เส้นทางลูกหนัง เส้นทางสายฟุตบอลของเขานั้นเริ่มมาจากครอบครัวที่มีความสนใจในฟุตบอลอยู่แล้ว โดยพ่อของเขาเคยเป็นอดีตนักฟุตบอล ส่วนแม่ของเขาก็เป็นแฟนคลับของสโมสรปอโต ยักษ์ใหญ่แห่งลีกโปรตุเกส และที่สำคัญก็คือลูกพี่ลูกน้องของเขาวิกเตอร์ บอร์เกส ที่พาให้เขาเข้าสู่เส้นทางสายลูกหนัง โดยในตอนนั้นวิกเตอร์เล่นให้กับทีมบาวิสตา บรูโน่ตัดสินใจออกจากโรงเรียนเมื่ออายุประมาณ 10 ขวบ มุ่งหน้าสู่เส้นทางสายฟุตบอลอาชีพ โดยเริ่มต้นจากการเป็นเด็กฝึกของสโมสรอินเฟสตา ต่อด้วยบาวิสตาสโมสรของวิกเตอร์ หลังจากนั้นเขาได้รับโอกาสในการก้าวหน้าบนเส้นทางสายลูกหนังอีกขั้น กับการออกไปเล่นนอกบ้านเกิดครั้งแรกกับสโมสรโนวาร่าในศึกเกาโซเซเรียบี อิตาลี และได้เซ็นสัญญาอาชีพกับที่นี่ในปี 2012 อันดับที่ 9 กับการเล่นในอิตาลี บรูโน่ในวัยเพียงแค่ 17 ปี ลงเล่นให้กับโนวาร่าในเกาโซเซเรียบี ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับอูดิเนเซ่ทีมดังในลีกสูงสุดของอิตาลีเมื่อปี 2013 ต่อมาก็ได้ย้ายไปเล่นให้กับซามโดเรีย แต่ว่าดูเหมือนชีวิตในแดนมักกะโรนีของเจ้าตัวนั้นจะดูไม่ราบรื่นเสียเท่าไหร่ เพราะในระยะแรกของเขามีปัญหา homesick หรืออาการคิดถึงบ้าน แต่ก็ได้แฟนสาวที่ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่นั่น ช่วยให้เขาปรับตัว และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในอิตาลีได้ถึง 5 ปี ก่อนที่จะได้รับข้อเสนอจากสปอร์ติงลิสบอนเมื่อปี 2017 ทำให้เขาได้มีโอกาสกลับไปเล่นในบ้านเกิดอีกครั้ง และเป็นที่ที่ทำให้เขาโด่งดังไปทั่วยุโรป อันดับที่ 8 สุดยอดแบบอย่างด้านความรัก เราจะได้เห็นตามข่าวทั่วไปว่านักบอลกับสาวสวยไม่ว่าจะเป็นนางแบบหรือดารานั่นคือของคู่กันดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ในชีวิตของนักฟุตบอลคนหนึ่งจะมีสาวๆสวยๆมากหน้าหลายตาผ่านเข้ามาในชีวิต แต่บรูโน่นั้นต่างออกไป เขาคือสุดยอดต้นแบบที่ผู้ชายทั่วโลกควรเอาเป็นแบบอย่างในด้านความรักเพราะเขานั้นเป็นคนที่มีรักแรกและรักเดียวตลอดชีวิตโดยเขาได้พบรักกับสาวคนหนึ่งเธอชื่ออนาปินโยโดยทั้งคู่นั้นได้คบหากันตั้งแต่อายุ 16 ปี ตั้งแต่สมัยที่เรียน high school และก็เป็นอนานี่แหละที่ย้ายไปอยู่กับบรูโน่ในอิตาลีช่วยให้เขาปรับตัวได้ในอิตาลีจนปัจจุบันทั้งคู่ได้แต่งงานกันและมีพยานรักเป็นสาวน้อยหนึ่งคนชื่อว่ามาทิลเดซึ่งตอนนี้อายุ 3 ขวบแล้ว อันดับที่ 7 อาหารที่ชอบ ด้วยความที่เป็นนักเตะโปรตุเกสแถมยังเคยไปเล่นที่อิตาลีปกติแล้วอาหารที่เขาชอบก็น่าจะเป็นพวกอาหารสเปนหรืออิตาลีแต่ความจริงแล้วคือไม่ใช่ อาหารที่มิดฟิลด์รายนี้โปรดปรานมากที่สุดนั่นคือซูชิเมนูอาหารชื่อดังระดับโลกจากแดนปลาดิบนั่นเอง อันดับที่ 6 พักย่อย 90 นาที เรื่องนี้อาจจะทำให้เขามองดูเป็นเด็กน้อยสักนิดหนึ่งเพราะในทุกๆวันหลังจากที่เขาทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วเขาจะต้องเผื่อเวลาราว 90 นาทีหรือชั่วโมงครึ่งในการนอนกลางวันเพื่อพักผ่อนและให้อาหารที่กินไปนั้นย่อยให้เสร็จก่อนแม่อย่างกับเด็กอนุบาลเลยแฮะ <laughs> อันดับที่ 5 สบถออกทีวี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเกมที่สปอร์ติงลิสบอนต้นสังกัดของเขาพบกับบาวิสตาเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ในเกมนั้นเขาถูกไล่ออกจากสนามซึ่งระหว่างที่เขากำลังเดินอยู่ในอุโมงค์ทางเดินเขาได้สบถออกมาชุดใหญ่ และกล้องวงจรปิดที่อยู่ตรงนั้นได้เก็บอิริยาบถทุกอย่างของเขา พร้อมถ่ายทอดออกมาอย่างชัดเจน ซึ่งจังหวะนั้นก็ดันเป็นจังหวะที่กล้องถ่ายทอดสดตัดมาพอดีและเกมนั้นก็ดันเป็นเกมที่ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศทำให้ด้านอารมณ์ร้อนของเขาได้ถูกถ่ายทอดออกไป ด้วย
O Sporting deu dois pontapés, um em cada porta. E na sequência deste momento, há aqui uma troca de palavras com os funcionários. Em seguida, Bruno Fernandes dirige-se ao balneário do Sporting, atira o que parece ser uma ligadura do pulso contra a parede.
E ainda dá um pontapé no interior do balneário no estádio do Bessa.
อันดับที่ 4 ยกเลิกสัญญากับลิสบอน เรื่องนี้เป็นข่าวดังพอสมควร ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังจำกันได้ ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2017 ถึง 2018 เป็นปีที่ลิสบอนทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก จบฤดูกาลที่อันดับ 3 พลาดคว้าตั๋วไปเล่น UCL ในฤดูกาลถัดมา อีกทั้งบอลถ้วยในประเทศก็ได้เป็นแค่รองแชมป์ทำให้แฟนบอลเกิดไม่พอใจแบบสุดๆ ถึงขั้นรวมกลุ่มฮูลิแกนราวๆ 50 คน บุกเข้ามาทำร้ายสตาฟและนักเตะในสนามซ้อม ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นบรูโน่ที่เป็นกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเขาเอง จึงได้ขอยกเลิกสัญญากับทางสโมสร ซึ่งต่อมาประธานสโมสรคนเดิมได้ถูกบอร์ดบริหารโหวตให้ออกจากตำแหน่ง ก่อนที่จะได้ประธานคนใหม่เข้ามาเกลี้ยกล่อมให้บรูโน่รวมถึงนักเตะคนอื่นๆ ที่ขอยกเลิกสัญญาอยู่ต่อและกลับมาช่วยทีมอีกครั้งทำให้ฤดูกาลต่อมาเราได้เห็นฟอร์มระดับสุดยอดของบรูโน่ด้วยการทำ 32 ประตูกับอีก 18 แอสซิสต์รวมทุกรายการซึ่งเป็นสถิติที่บ้ามากๆทำให้เขากลายเป็นที่สนใจทั่วยุโรปก่อนที่จะลงเอยกับปีศาจแดงในที่สุด อันดับที่ 3 แลมพาร์ดแห่งโปรตุเกส ถ้าหากเราดูจากสไตล์การเล่นของเขาที่นอกจากจะมีทีเด็ดที่การจ่ายบอลอันเฉียบคมแล้ว เจ้าตัวยังมีอาวุธหนักอีกอย่าง นั่นก็คือการทำประตู ซึ่งถ้าหากเราเปิดสถิติใน 2 ฤดูกาลล่าสุดของเขาออกมาดู จะพบว่ามันสุดยอดมากๆ โดยฤดูกาล 2018 ถึง 2019 เขาทำไปถึง 32 ประตูรวมทุกรายการ และฤดูกาลล่าสุดเพียงครึ่งฤดูกาลกับลิสบอนเขาก็ทำไปแล้วถึง 13 ประตู ด้วยจำนวนประตูที่ทำได้มากมายขนาดนี้ ทั้งที่ไม่ใช่กองหน้า นับว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆ ซึ่งผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่เคยทำประตูได้ถล่มทลายแบบนี้ในโลกลูกหนังคงจะเป็นใครไม่ได้นอกจากแฟรงค์ แลมพาร์ด ด้วยสถิติที่ออกมาคล้ายกันแบบนี้ทำให้บรูโน่ถูกยกให้เป็นแลมพาร์ดแห่งโปรตุเกส จากสื่อในบ้านเกิดและคาร์ลอส คาวันฮานอดีตผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งในตอนนั้นคาวันฮานกล่าวว่า ผมต้องบอกเลยว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสเป็นนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์สูงมาก ถ้าว่ากันถึงเรื่องฝีเท้าล้วนๆแล้วก็เด็กคนนี้เก่งเหมือนกับเดินทางมาจากดาวดวงอื่นเลยแหละ ฉะนั้นฟุตบอลลีกโปรตุเกสตอนนี้จึงเล็กเกินไปสำหรับศักยภาพของเขาแล้ว เมื่อระดับของคุณสูงเกินกว่าเวทีที่กำลังโชว์เพลงแข้งอยู่ การย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ จึงเป็นอะไรที่สำคัญมาก และคนที่เก่งสุดในลีกโปรตุเกสแบบบรูโน่ไปอยู่ที่ไหนก็ประสบความสำเร็จได้ทั้งนั้น สไตล์การเล่นของบรูโน่เรียกว่าครบเครื่องสุดๆ บนพื้นที่แดนกลาง และหากถามผมว่าเขาคล้ายใครมากที่สุดคำตอบก็ชัดเจนอยู่แล้ว แฟรงค์ แลมพาร์ด ตำนานเชลซียังไงล่ะ อันดับที่ 2 หมายเลขประจำตัว เป็นเรื่องปกติสำหรับนักฟุตบอลทุกคนที่จะมีหมายเลขที่ตนชื่นชอบ และจะเลือกให้มันเป็นหมายเลขประจำตัว ซึ่งสำหรับบรูโน่นั่นคือหมายเลข 8 โดยมีที่มาที่ไปคือเบอร์ 8 เป็นหมายเลขเสื้อของคุณพ่อของเขาในสมัยที่ยังเป็นนักฟุตบอลอยู่ และก็ยังเป็นวันที่ในวันเกิดของเขาอีกด้วย โดยเจ้าตัวนั้นเกิดในวันที่ 8 กันยายน ปี 1994 ทำให้บรูโน่รู้สึกผูกพันกับหมายเลข 8 จนถึงขั้นสักหมายเลข 8 ลงบนแขนขวาของตัวเอง แต่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั้นมีเจ้าของเบอร์ 8 อยู่แล้ว นั่นคือควนมาตาทำให้เขาต้องเลือกใส่เบอร์ 18 แทน ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่มาตาต้องย้ายออกจากทีมไป หมายเลข 8 ของปีศาจแดงจะต้องตกเป็นของบรูโน่ แฟร์นันเดสอย่างแน่นอน อันดับที่ 1 เหล่าไอดอลในวัยเด็ก บรูโน่เติบโตในช่วงเวลาที่บนโลกลูกหนังมีโคตรดาวเตะนามว่าโรนัลดินโญ่โลดแล่นอยู่ ซึ่งเหยินน้อยก็ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจในวัยเด็กของเขาด้วย และนอกจากนี้ยังมีนักเตะอีก2คนที่เป็นไอดอลของเขา นั่นคือเดโก้และหลุยส์คอสตาสองสุดยอดตำนานนักเตะในทีมชาติโปรตุเกสและวงการลูกหนัง ด้วยต้นแบบที่สุดยอดเหล่านี้ทำให้วงการฟุตบอลปัจจุบันได้ถือกำเนิดอีกหนึ่งสุดยอดนักเตะนามว่าบรูโน่ แฟร์นันเดสขึ้นมานั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราว 10 เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับบรูโน่ แฟร์นันเดสขวัญใจคนใหม่ของชาวปีศาจแดง หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆได้รู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ และก็หวังว่าจะถูกใจกับเพื่อนๆนะครับ และถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ คราวหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝาก